สวัสดีครับพวกเรา Bad Guy My Boss ครับ สวัสดีครับผมกาดกาดพสุภารับบทเป็นปัดครับ
สวัสดีครับผมเจมส์ครับเจมส์เฮเวิร์ดเพรสก่อนนะครับรับบทเป็นเอริสครับ
สวัสดีครับผมแฟมนะครับแฟมตนุภัทรครับรับบทเป็นรันนะครับ
สวัสดีครับผมนิกนิกกัชนะครับรับบทเป็นเฟยหลงครับ
ครับ อ่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีครับค่อนข้างที่จะดีเลยครับ
ให้แฟมตอบดีกว่าเพราะว่า อี พี เจ็ดนี่แฟมกับ่น้องนิกนี่คือแซ่บ
ใช
รู้สึกว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่า
มาก
feedback จากการที่มีคนด่าตัวละคร
ใช่
<laughs> ด่าบางคนเรารู้สึกว่าการด่าคือแบบว่ารู้สึกว่าเขาไม่ได้ว่าอะไรนะเขารู้สึกเขาอินมากรู้สึกว่า
อินอินอินไปกับเนื้อเรื่องใช่ครับ
รู้สึกว่าพวกเราทุกคนแบบเล่นถึงบทบาทมากเขาถึงแบบได้ด่านะรู้สึกว่าแบบ
อืม
มันก็รู้สึกพออ่านไปก็รู้สึก joy กับคอมเมนต์นะรู้สึกแบบเฮ้ยก็สนุกไปด้วยอ่ะใช่รู้สึกดีมาก
อ่า ครับ
feedback
ครับผมของผมสองคนก็ยังเหมือนเดิมครับผมหวานหวานขมขมปนปนไปครับผม
หลังๆมันไม่ขมแล้วปะเอ๊ะ
อืมต้องไปรอดูอ่ะเพราะว่า อี พี แปดนี่ก็ไม่รู้ว่าจะขมหรือเปล่าต้องรอติดตามอ่ะ
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วเราสองคนคิดว่าเขาขมหวาน
ผมครับ
อ้าว
เฮ้ยหวานครับหวาน
ผมอมหวาน
ค่อนข้าง ขมอมหวาน นิดนึงค่อนข้างที่จะหวานสวีทวิทวิวกันนิดนึงครับ โอ้อ่านตลอด
โหยตอนนี้
โอ้อ่านทุกวัน
พวกผมอ่านกันจนจะเป็น เอฟ ซี ตัวเองแล้วครับผม
ใช่
เพราะว่าดูทุกแท็กเลยครับผม
ใช่ครับดูทุกคอมเมนต์ดูทุกเอ่อที่แท็กมาใน X ก็ตามดูทุกอย่างครับ TikTok ด้วย
ใช่รู้สึกว่า feedback เราค่อนข้างดีนะแล้วเรารู้สึกว่าตัวนักแสดงเองทั้งหมดเก้าคนก็ดีใจมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็เราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้แบบว่าจะทำให้ทุกคนชอบเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นนิยายที่ค่อนข้างที่จะดังนะครับก็มันมีแฟนนิยายเยอะแล้วอยากให้ทุกคนแบบว่า
ครับ
enjoy กับซีรีส์
ครับ
ส่วนผมนะครับก็เขาเรียกไง ภูมิใจตั้งแต่วันแรกเลยครับ จนถึงวันนี้คือมันเป็นก้าวกระโดดใหญ่สำหรับผมแล้วก็ทั้งหมดทั้งหมดเลยครับทั้งเก้าคนนะครับที่ได้ออกมาเล่นซีรีส์แล้วก็มีกระแสตอบรับดีขนาดนี้แล้วมีแฟนคลับที่อินเข้ามาตามนะฮะก็คือเราก็จะไม่ทำให้แฟนคลับเสียใจเราก็จะไปต่อเราก็ยิ้มต่อให้กันนะครับผม
พอ อี พี แปด บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
มีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนครับกับตัวละครลับที่จะมาครับผม
ใช่
ขอสามคำสำหรับ อี พี แปด
โอเค
จัดไปครับนิก
สามคำ อี พี แปด
เขามาแล้ว
เอ้ย
ไปเจมส์
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยยังไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เขาเขาเล่น
น่ากลัวมาก
ตอนนี้เรียงคำอยู่
ได้ผมเอง อย่าร้ายนะ
เออ ร้ายแน่นอน เฮ้ยไม่ใช่
ต้องรอรุ้น เพราะว่ายังมีหลายตัวละครที่เข้ามานะจ๊ะ
ให้น้องแฟนๆฝากซีรีส์เรา
โอเคครับ ก็ฝากซีรีส์พวกเรา Bad Guy My Boss ด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทางกดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ช่อง แปด นะครับ แล้วก็รับชมย้อนหลังได้ที่แอป Viu inter fan รับชมได้ทาง GagaOOLala ครับ
So don't don't forget to check out series out Bad Guy My Boss. It's streaming on Channel eight and the Viu application. And for Inter fans, you can watch it on uh, watch it on GagaOOLala. So thank you so much. See you guys on there.